คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของข้าวหอมมะลินะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสินค้าส่งออกของประเทศไทยที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ผู้บริโภคนั้นก็นิยมครับในการบริโภคข้าวหอมมะลิของไทยครับแต่ว่าณปัจจุบันเองนะครับประเทศเพื่อนบ้านคู่ค้าคู่แข่งของไทยนั้นก็ได้มีการตีตื้นขึ้นมาในเรื่องของการพัฒนานะครับกระบวนการผลิตข้าวหอมมะลิรวมไปถึงเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพครับให้ข้าวหอมมะลินั้นมีคุณภาพตีตื้นขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เขาได้เปรียบในเรื่องของราคาในการกำหนดราคาขายส่งออกไปยังต่างประเทศที่มีราคาถูกกว่าประเทศไทยครับแต่ว่าหากมองถึงเรื่องของคุณภาพมาตรฐานที่แท้จริงแล้วข้าวหอมมะลิไทยนั้นยังมีคุณภาพมากกว่าคู่ค้าคู่ขายต่างๆเหล่านี้คู่แข่งต่างๆเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าประเทศไทยนั้นหลายๆในเรื่องของมุมมองต่อสังคมครับที่เป็นพ่อค้านะครับภาคเอกชนเองที่มองเข้ามากับการกำหนดราคาของข้าวหอมมะลิของไทยนั้นอาจจะบอกว่าราคาที่สูงนั้นอาจจะมีปัญหาครับกับการส่งออกแล้วก็ไม่สามารถจะแข่งขันกับประเทศคู่แข่งได้ในเรื่องนี้เองครับทางด้านของคสช.นะครับก็ได้มีการเร่งบูรณาการครับในการที่จะยกระดับกับคุณภาพของข้าวหอมมะลิไทยให้มีคุณภาพมาตรฐานแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นเกรดพรีเมียมครับเพื่อที่เรานั้นจะเป็นการก้าวกระโดดในการพัฒนาคุณภาพของข้าวหอมมะลิให้มีตัวตนมีเอกลักษณ์นะครับความโดดเด่นของข้าวหอมมะลิมากกว่าคู่แข่งจากประเทศอื่นๆได้ครับแล้วก็ถือได้ว่าเรากำลังจะสร้างตลาดใหม่ครับนั่นก็คือตลาดที่ใหญ่กว่าตลาดที่อาจจะมีเรื่องของกำลังในการซื้อมากกว่านะครับส่วนข้าวหอมมะลิครับที่มีคุณภาพรองลงมาเรื่องพวกนี้นะครับก็จะเป็นการนำไปแข่งขันกับประเทศคู่ค้าคู่แข่งกันได้นะครับในวันนี้เองครับเรามีตัวอย่างของสหกรณ์การเกษตร อีกแห่งหนึ่งครับที่เขาสามารถที่จะนำนะครับในเรื่องของกระบวนการการผลิตข้าวหอมมะลิไทยนั้นให้มีคุณภาพได้มาตรฐานแล้วก็มีปริมาณครับรองรับความต้องการกับผู้บริโภคได้ด้วยและสหกรณ์การเกษตรแห่งนี้ครับก็ยังเป็นต้นแบบของตัวอย่างนะครับในการผลิตข้าวหอมมะลิรวมไปถึงยังเป็นต้นแบบครับของการเข้าร่วมในโครงการยกระดับมาตรฐานข้าวหอมมะลิไทยจากทางด้านของคสช.ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดกันครับในช่วงนี้นะครับเราอยู่กับคุณบุญเกิดพานนท์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ช่วงของการยกระดับนะครับคุณภาพมาตรฐานของข้าวหอมมะลินะครับโดยนโยบายของทางคสช.นะครับ อยากให้เล่าสักนิดนึงครับว่าตอนนี้สหกรณ์การเกษตรนะครับของเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรามีการทำงานอย่างไรบ้างครับแล้วก็มีสินค้าอะไรกันบ้างครับนอกจากข้าวหอมมะลิแล้วนะครับ
อ๋อค่ะสำหรับสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดนะคะ
ครับ
เราทำงานในในรูปของ รวบรวมข้าวเปลือกนะคะเราทำธุรกิจครบวงจรนะคะ
ครับ อืมครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ
ครับ
ทางสหกรณ์เรามีเครื่องมืออุปกรณ์ในด้านการทำตลาดในเรื่องการผลิตนะนะ
ครับ
เกือบจะครบวงจรนะคะ
ครับ
ทีนี้เราเรามีสมาชิกที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ครอบครัวเนี่ยนะคะ มีอาชีพหลักคือการทำนา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะทำนาปีค่ะ
อืมครับ
เพราะเราทำข้าวไวแสงเป็นข้าวหอมมะลิค่ะ
ครับ
ในส่วนนี้เราก็ให้สมาชิก ปลูกข้าวแล้วเข้าโรงสีสหกรณ์เพื่อแปรรูปจากโรงสีเรามีกำลังการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อวันนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ในช่วงรับซื้อในสมาชิกทุกวันนี้นะคะเกี่ยวข้าวสด
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเราขาดแรงงานนะคะ ก็เลยเกี่ยวเป็นข้าวสดเราก็เข้าไปอบที่โรงอบของสหกรณ์ วันหนึ่งหกร้อยตันถึงแปดร้อยตันนะคะเข้าเครื่องอบลดความชื้น
ครับ
ก็มีไซโลเป่าเย็นนะ
ครับ
ไซโลติดตัว chiller ตัวแอร์นั่นนะคะ
อืมครับ
เป่าเย็นให้คลายความร้อนนะเพื่อรักษาคุณภาพข้าวและรักษากลิ่นหอมข้าวให้ได้
ครับ
นะคะ ในส่วนนี้เราก็จะมาแปรรูปส่งลูกค้า
อืม
ทั่วไปนะคะ
ครับ
ลักษณะนี้ค่ะ
ครับคราวนี้เกี่ยวกับเรื่องของการที่เรามีสมาชิกนะครับมากถึง แปดพันเจ็ดร้อย ครัวเรือนเนี่ยนะครับในการที่เราจะส่งเสริมเรื่องของการรักษาคุณภาพของข้าวหอมมะลิที่ปลูกที่ผลิตออกมานะครับเพื่อที่จะมานำมาแปรรูปเป็นข้าวสารข้าวหอมมะลินะครับบรรจุถุงขายหรือว่าในส่วนของการที่จะจัดจำหน่ายในรูปแบบอื่นๆนะครับเรามีการควบคุมการผลิตอย่างไรครับแล้วก็ใช้หลักวิธีการสหกรณ์เนี่ยเข้าไปควบคุมได้อย่างไรบ้างครับ
คือการการที่เราให้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะ
ครับ
ทำข้าวให้เราคือเราต้องส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำ เราจะดูเรื่องเรื่องดินช่วย
ครับ
เรื่องเมล็ดพันธุ์ช่วยลักษณะนี้นะคะเรื่องเมล็ดพันธุ์เราก็ส่งเสริมให้การใช้เมล็ดพันธุ์ดี
ครับ
พันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าหรือพันธุ์กขสิบห้าลักษณะนี้นะคะ
ครับ
แล้วเราก็ส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่กับเคมีเป็นบางส่วน
ครับ
คือทำข้าว จี เอ พี นะคะ ใช้เคมีที่เหมาะสมลักษณะนี้นะคะ
ครับ
บางส่วนเราก็ส่งเสริมให้ใช้เกษตรอินทรีย์ไปเลย นะคะ
ครับก็คือส่งเสริมครับ
ถ้าสม
เชิญครับ
สมมติว่าค่ะถ้าสมาชิกที่เขาเขาทำนะคะเราก็จะ ให้ปุ๋ยปลอดดอกเบี้ยให้เมล็ดพันธุ์ปลอดดอกเบี้ยเวลาเก็บเกี่ยวค่อยมาส่งคืนให้สหกรณ์
ครับ อืม
โดยไม่คิดดอกเบี้ยกับสมาชิกในส่วนนี้นะคะ
ครับ
แล้วเราก็รับซื้อข้าวที่มีคุณภาพดี นะคะเราส่งเสริมให้การทำข้าวหนึ่งลดต้นทุนเพิ่มรายได้ผลผลิตต่อไร่ต่อถังต้องต้องเพิ่มขึ้น เพื่อชาวบ้านหรือสมาชิกเราจะได้กินดีอยู่ดีนะคะในในส่วนนี้เราพยายามทำนะคะ
ครับนี่ก็เป็นการดูแลตั้งแต่ต้นน้ำนะครับในส่วนของกลางน้ำนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการส่งเสริมนะครับให้เกษตรกรหรือว่าสมาชิกของสหกรณ์เกษตรวิสัยนั้นมีการดูแลนะครับแล้วก็มีการปลูกข้าวเนี่ยในลักษณะของการกำหนดของเราก็คือเรื่องของข้าวอินทรีย์ด้วยนะครับแล้วก็แนวทางของข้าวปลอดสารเคมีต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่จะเข้าไปควบคุมล่ะครับมีบทบาทอย่างไรบ้างครับหรือว่าเรามีหลักเกณฑ์บทลงโทษอย่างไรไหมครับหากมีสมาชิกที่เขาออกนอกลู่นอกทางไปนะครับเพื่อเรื่องของการจะควบคุมมาตรฐานข้าวหอมมะลิของเราเนี่ยให้ได้มาตรฐานอยู่ตลอดเวลานะครับ
คือจริงๆแล้วสมาชิกเขาเป็นเจ้าของสหกรณ์นะคะเขาเป็นผู้มีหุ้นในสหกรณ์ถือว่าเขาเป็นเจ้าของ
ครับ อืมครับ
อย่างผู้จัดการหรือเจ้าที่ของสหกรณ์จะเป็นแผนกลูกจ้าง
ครับ
นะคะแต่เราก็พยายามทำให้เขาเขาเป็นเจ้าของเขาต้องมีส่วนร่วม
ครับ
ทำข้าวให้ได้คุณภาพเราจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมอาชีพและพัฒนาธุรกิจประมาณแปดคน
ครับ
ที่ดูแลเป็นแบ่งเป็นสายผู้ช่วยก็จะมีสามสามหน่วยหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ
ถ้าสมมติว่าการทำโครงการข้าวอินทรีย์ใครใครทำผิดข้อตกลงเพราะเราได้ใบ รับรองมาตรฐานด้วย
ครับ
เราต้องให้ออกจากโครงการ
อ
เพราะอย่างนั้นถ้าคุณมาด้วยว่าคุณเอาเงินเป็นตัวตั้งคุณไม่ได้มาด้วยใจนะนะคะก็จะทำให้โครงการเราไม่ประสบผลสำเร็จ
ืม ครับ
เราจะทำลักษณะนี้นะคะของสหกรณ์
ครับก็อย่างน้อยๆในฐานะที่เราเป็นลูกจ้างของสหกรณ์นะครับแต่ก็เป็นผู้ที่บริหารจัดการสหกรณ์สู่ความสำเร็จได้ก็จะต้องมีการบอกให้ทางมวลสมาชิกสหกรณ์นั้นเข้าใจก่อนว่าสหกรณ์ที่แท้เราก็เป็นของมวลสมาชิกนะครับไม่ใช่ของผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารท่านใดแต่ว่าในการที่จะทำให้เขารู้ถึงเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือการร่วมมือร่วมใจการขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จขึ้นมาได้แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับคราวนี้อีกหนึ่งความสำคัญครับที่วันนี้เองต้องยอมรับนะครับว่าผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นก็เป็นที่รู้จักนะครับทั่วประเทศด้วยในการเชื่อมโยงนะครับกับการส่งสินค้าเนี่ยไปในเครือข่ายของสหกรณ์ต่างๆนะครับเรามีการเชื่อมโยงกันอย่างไรได้บ้างครับ
คือการเชื่อมโยงเครือข่ายของเราเนี่ยนะคะเราจะเชื่อมโยงระหว่างสหกรณ์ด้วยกัน
ครับ
ระหว่างพ่อพ่อค้าที่มีโรงสีคือเราเป็นมิตรกันทุกทุก ทุกด้านนะคะ
ครับ
เราจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะฉันเพื่อนเราจะค้าขายด้วยกันต้องซื่อตรงต่อกันนะคะ
ครับ
คือถ้าถามว่าทำไมเราเรามีเพื่อนมากมายแต่ถามว่า
ครับ
ความเป็นเพื่อนต้องเอาใจวัด ไม่ใช่เอาเงินไปวัดกัน
อืม ครับ
ต้องวัดที่ความต้องต้องวัดกันด้วยใจ
ครับช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ นี่ก็คือประเด็นสำคัญแล้วก็เป็นหัวใจของการนำหลักวิธีการสหกรณ์เข้ามาใช้ด้วยนะครับกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีล่ะครับพี่บุญเกิดเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง Social Business นะครับหรือว่าธุรกิจเกื้อกูลกันทางสังคมนี่ครับตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นนโยบายอันนั้นได้เลยไหมครับ
เป็นได้ค่ะได้เลยนะคะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ครับ ครับ ครับก็คือเป็นสิ่งที่เดินตามมากันนะครับแล้วก็เราทำกันอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ไปสอดคล้องกับนโยบายของคสช.ของรัฐบาลด้วยนะครับณจุดนี้คราวนี้เรื่องที่สำคัญครับนั่นก็คือถึงแม้ว่าเราจะมีการค้าการขายที่ดีนะครับแต่ว่าในมุมมองของสังคมเนี่ยก็อาจจะมองว่าตอนนี้เนี่ยประเทศคู่แข่งนั้นก็ได้มีการผลิตข้าวหอมมะลิขึ้นมาตีตื้นกับประเทศไทยได้แล้วและเขามีราคาที่ถูกกว่าด้วยกับอีกหนึ่งโครงการสำคัญครับนั่นก็คือโครงการยกระดับนะครับคุณภาพมาตรฐานข้าวหอมมะลินะครับที่ทางด้านของคสช.นั้นได้มีการขับเคลื่อนโครงการตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับในสินค้าข้าวหอมมะลินั้นให้เป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมาเนี่ยในส่วนของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างครับ
คือของสหกรณ์การเกษตรเกษตรจำกัดจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะเรามีส่วนเข้าไปร่วมโครงการ
ครับ
เพราะเรามีสมาชิกเข้าร่วมโครงการนี่พันรายหมื่นไร่นะคะ
อืมครับ
ในส่วนนี้เราทำโครงการยกระดับคือโครงการพูดตามตรงคือโครงการตามหาความหอม
ครับ
ของข้าวหอมมะลินะ
ครับ
ให้มีความหอมยั่งยืนนะส่วนที่ยังมีน้อยก็ขยับให้เพิ่มขึ้นลักษณะนี้นะคะ
ครับ
คือเราพยายามส่งเสริมให้สมาชิกทำข้าวคุณภาพรักษาคุณภาพให้ได้เพื่อเข้าสู่การแข่งขันให้ได้
ครับ
นะคะ เราก็เข้าเข้าไปร่วมโครงการพยายามที่จะให้สมาชิกพันรายเป็นต้นแบบ
อืม
เป็นต้นแบบให้ได้เพื่อจะนำไปสู่ถึงการเพิ่มเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองก็ลดต้นทุน
ครับ
ในในส่วนนี้นะคะ
ครับในระดับของผู้ปฏิบัติการนะครับอย่างสหกรณ์นะครับเรามุ่งหวังอย่างไรบ้างครับกับการเชื่อมโยงกับนโยบายภาครัฐนะครับที่จะส่งเสริมให้เรามีการยกระดับนะครับกับสินค้าข้าวหอมมะลิเนี่ยให้มีความหอมเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็อยู่คงทนนะครับ
คือจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะเป็นโครงการที่ดีมากถ้าสมาชิกเรามีความตั้งใจที่จะทำข้าวดีมีคุณภาพเราก็สู้การแข่งขันได้
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าไปทำตรงนี้เขาจะได้ลดต้นทุนโดยปริยายหนึ่งลดต้นทุนลดต้นทุนของปุ๋ยเพราะเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเพิ่มรายได้จากการที่ผลผลิตต่อไร่ต่อถังเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วกรัมของข้าวคุณภาพของข้าวก็จะได้ยิวที่ดีสูง
ครับ
กำไรมันก็จะเพิ่มขึ้นในตัวลักษณะนี้นะคะ
ครับผมเสริมอีก
แล้วที่สำคัญปลอดภัย
ครับ ครับ ครับพี่บุญเกิดครับก็เสริมอีกสักนิดหนึ่งนะครับนอกเหนือจากเรื่องของที่เราได้ในผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นมาแล้วด้วยยังเป็นการที่จะหันไปดูแลนะครับให้ทรัพยากรที่เรานำมาใช้ในการปลูกข้าวนั้นเขาก็มีความยั่งยืนด้วยอย่างคุณภาพดินนี่ครับอยากให้พี่บุญเกิดบอกสักนิดหนึ่งครับว่าหลังจากที่เราได้มีการนำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์เข้ามาใช้เนี่ยในพื้นที่เองเนี่ยดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอย่างไรครับ
คือในพื้นที่ของของ ส่วนที่ปลูกข้าวอินทรีย์นะคะ
ครับ
พื้นที่ของดินสมัยก่อนดินจะแข็ง
อืม
แต่ณทุกวันนี้การทำอินทรีย์จะให้ดินร่วนซุย
ครับ
นะการดูดอาหารของของข้าว จะดูดอาหารได้ดีขึ้นทำให้ข้าวอุดมสมบูรณ์และรักษากลิ่นหอมได้ด้วย
ครับ
ในส่วนนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้าดินไม่ดี ข้าวก็จะไม่ดีไปตามด้วยเพราะว่าการดูดอาหารดูดซึมของ อาหารจาก ดินจะได้น้อย
ครับ
ข้าวก็จะไม่อุดมสมบูรณ์ความหอมก็จะไม่ไม่มากขึ้นแล้วความคงทนของเม็ดความแข็งแรงก็จะไม่มี
ครับ
ลักษณะนี้แต่ตัวนี้เป็น
ก็เป็นภาพรวม ครับเป็นภาพรวมนะครับของประโยชน์จากการที่เราหันกลับมาในเรื่องของการพึ่งพาธรรมชาติเป็นผู้เพาะปลูกนะครับกับพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นข้าวหอมมะลินี้ได้ทั้งเรื่องของการที่จะทำรงไว้นะครับในการอนุรักษ์สภาพดินให้มีคุณภาพที่ยังสมบูรณ์อยู่รวมไปถึงเรื่องของคุณภาพของข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบก็เป็นเสมือนของกลางช่วงกลางน้ำช่วงปลายน้ำล่ะครับพี่บุญเกิดครับกับการที่เราได้มีการเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิออกมาแล้วมีการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์อย่างไรนะครับในการที่จะบรรจุออกมาส่งมือผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดนี้นะคะเรามีโรงสีแปรรูปหนึ่งร้อยยี่สิบตันต่อวัน
ครับ
เราก็นำข้าวที่เรารับซื้อจากสมาชิกที่กลางน้ำนำเข้าไปแปรรูป ในส่วนที่ไปแปรรูปนี้เรามี ไซโลเป่าเย็นเพื่อรักษาความหอมของข้าวเปลือกแล้วเก็บไว้ข้าวเปลือกไว้มีคุณภาพดีตลอดทั้งปี
ครับ อืม
อยู่ในไซโลเป่าเย็นนะคะ
ครับ
แล้วก็นำมาแปรรูปมาแปรรูปเราก็ส่งลูกค้าทั่วไปนะ
ครับ
ที่มาสั่งซื้อจากเรา โดยเราทำข้าวเกรดพรีเมียมให้ทุกคนเราจะไม่ขายเกรดที่ต่ำเพื่อไป เราทำเกรดพรีเมียมเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน
ครับ
ในตัวนี้เราทำมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมานะคะทำเกรดพรีเมียม
อืม ครับ
นะคะเพราะหนึ่งเราต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยนะได้ทานข้าวดีมีคุณภาพ
ครับ
ทำไมต้องให้บริโภคในเมืองไทยต้องการข้าวดีทำไมไม่ขายเมืองนอก เราเป็นคนไทย
<chuckles> ครับ ครับ
เราจะต้องให้พี่น้องประชาชนชาวไทยไล่
คนไทย ครับ
เรานะคะได้ทานข้าวดีมีคุณภาพและปลอดภัยกับชีวิตด้วย
ครับ
ในส่วนนี้นะคะ
ครับบางคนบอกว่าแหมพอฟังขนาดนี้แล้วนะครับอยากจะได้สัมผัสกับข้าวหอมมะลิของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในช่องทางของการจัดจำหน่ายเนี่ยมีที่ไหนบ้างครับพี่บุญเกิดครับ
ที่กรุงเทพเรามีที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
ครับ
แล้วเราก็มีที่ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทย
ครับ
แล้วในสหกรณ์ที่เราขายในทั้งกรุงเทพทั้งใต้ทั้งเหนือ ทั้งอีสานบางส่วนและภาคกลางเราวางที่สหกรณ์แทบทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ในส่วนนี้ นะคะ
ครับ
เราวางไว้เยอะมาก
ก็เป็นช่องทางนะครับสำหรับการที่จะเข้าถึงกับผลิตภัณฑ์ดีๆข้าวหอมมะลิของสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่บุญเกิดครับในช่วงท้ายนี้อยากให้ฝากไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าก็จะใกล้ๆนะครับกับร้อยปีสหกรณ์ด้วยครับในฐานะของคนสหกรณ์คนบริหารจัดการสหกรณ์สู่ความสำเร็จได้เนี่ยมีอะไรอยากจะฝากไว้ครับ
คือ จะถึงร้อยปีสหกรณ์นะคะก็ก็อยากฝากกราบเรียนทุกท่านแม้แต่ฝ่ายจัดการของสหกรณ์นะคะ
ครับ
เราเป็นคนของสหกรณ์ เราทำยังไงที่จะให้สหกรณ์เนี่ยเป็นที่พึ่งพาของพี่น้องสมาชิกให้ได้ เราต้องขยันซื่อสัตย์ แล้วบริหารด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมด้วยอยากฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับอันนี้คือเรื่องของความสำคัญครับ
แล้ว แล้วอีกก็อยากฝากนะคะว่าในเครือข่ายสหกรณ์นะ อยากให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันให้ได้
ครับ
เพื่อจะช่วยเหลือแต่ละภาคที่มีอะไรดีก็จะได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันตามนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์เรื่องการเชื่อมโยงเครือข่ายให้ได้
ครับ ครับนี่ก็คือความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับของหัวใจสำคัญในการบริหารจัดการธุรกิจสหกรณ์นั้นให้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้แล้วก็มวลสมาชิกนั้นได้รับประโยชน์นะครับทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศนั้นดีขึ้นมาได้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับทางด้านของผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่บุญเกิดพานนท์เป็นอย่างสูงครับที่ได้มาพูดคุยกับรายการของเราครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับก็ถือได้ว่าเป็นความสำคัญนะครับต่อการที่นำภาพรวมนะครับของความสำเร็จในการบริหารจัดการธุรกิจสหกรณ์โดยเฉพาะยิ่งครับกับข้าวหอมมะลิสินค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับในการส่งออกไปยังต่างประเทศนั้นที่จะต้องมีคุณภาพแล้วก็ทำอย่างไรยกระดับนะครับให้ข้าวหอมมะลิไทยนั้นเกิดขึ้นมาเป็นข้าวหอมมะลิระดับพรีเมียมด้วยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี่ก็คือประเด็นสำคัญในวันนี้ครับที่เราได้นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการปากท้องต้องสู้กันได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ครับวันนี้ผมอันทิชาญคูหาลุงรองพร้อมกับทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามและขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ